ท่านประหลัดจะจับคือ รถคันใหญ่ ใครอยากได้ ออกมาแล้วขอเป็นเลขหนึ่งก่อนนะเอามาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนขอเอาตัวนี้ก่อนนะคะแต่งดนตรี ตื่นเต้นให้หน่อยสิดนตรีไม่ฟังเราเลยอ่ะข้างหลังอ่ะ ดนตรีไม่ตื่นเต้นให้เราเลยอ่ะ เอาให้โชว์ก่อน มาแล้วมาแล้วรายชื่อผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิง ชื่อขึ้นต้นด้วยนอหนู นอหนูแต่เขาไม่บอกมาว่าอยู่ชั้นไหนเนาะ เด็กหญิงณัฐมนจูนรงค์ค่ะ อยู่ไหมอยู่ไหม น้องนิ่มน้องนิ่มน้องนิ่ม น้องนิ่มมา เดี๋ยวมารับจากท่านประหลัดนะคะ อยากได้ตุ๊กตาแทนไหมลูกโอ้อยากเอานี้ค่ะหนูชอบของใหญ่ค่ะอย่ามาให้หนูเปลี่ยนนะหนูอยากได้ของใหญ่ โอ้รางวัลเยอะจริงๆชิ้นใหญ่ วันนี้มากระดวงจริงๆอ่ะพี่ยกรางวัลต่อไปก่อนชิ้นไหนที่เราจะมอบต่อไปอ่ะพี่ยกโชว์ก่อน ยกโชว์ก่อน ไอตัวสีแดงนี่เองอยากได้ไหมอยากได้ไหม มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นมาแล้วมาแล้ว อนุบาล อนุบาลไหน อนุบาลสอง ห้องไหนห้องไหนดูก่อนเมื่อกี้ทับอะไรออกไปแล้วนะอนุบาลสอง 1ทับหนึ่งออกไปแล้วเนาะทับสองมาแล้วใครอยู่ทับสองบ้างโชว์มือหน่อยใครอยู่อนุบาลสองทับสองบ้างยกมือโชว์หน่อยสิว่าไม่มีคนอยู่เลยนี่สละสิทธิ์แน่นอน ไม่มีคนอยู่เลยรอลุ้นชื่ออย่างเดียวเลยเนาะ น้อง ธีระค่ะ น้องธีระอยู่ไหมน้องธีระ ธีระสารทนทาน โอ้พี่มาอย่างรวดเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้วธีระสารทนทาน ขึ้นมาไปที่ไรลูกมา รับมอบจากท่านประหลัดของเรานะคะ มาลูกมาขึ้นมาลูก ตัวสีแดงโอ้ยอุ้มกลับบ้านไหวไหมเนี่ย อุ้มกลับบ้านไหวไหมเนาะขอบพระคุณครับ แล้วมาต่อไปโชว์ขึ้นมาจากตัวไหนดี ตุ๊กตาหมีสีขาวค่ะ มาแล้วมาแล้วท่านปลัดนำโชคมาแล้ว โอ้ยเหมาะเลยชิ้นนี้เหมาะกับใครดีนะเหมาะกับเด็กหญิง เด็กหญิงออกมาแล้ว ชื่อขึ้นต้นด้วย ปอปลามีไหมใครขึ้นต้นด้วยชื่อปอปลาบ้างมีไหม มีอยู่แถวนี้ไหมเนาะอายกมือหน่อย เด็กหญิงปณิชาจรัสรำค่ะโอ้ยมาแล้วมาแล้วน้องน้ำชาเมื่อกี้พี่จำได้แนะนำตัวไปน้องน้ำชา มาค่ะรับมอบตุ๊กตาหมีสีขาวน่ารักมาก ต่อไปจะมอบคือของรางวัลจากท่านปลัดของเรานะคะของรางวัลจากท่านปลัด ปอจับมาเลยค่ะ มาแล้วมาแล้ว อ้อนี่มาบ้างยังไม่ออกเลย อ้อไหนดี หนึ่ง อนุบาล1/1กลับบ้านหมดหรือยังเอ่ย เด็กชายเพชรสีน้ำเงินค่ะอยู่ไหม เด็กชายเพชรสีน้ำเงินค่ะอยู่ไหม อยู่ไหมคะอยู่ไหม อยู่ใช่ไหมคะ มา เด็กชายเพชรสีน้ำเงินอนุบาล1/1ค่ะ น้องกลับบ้านแล้ว อ๋อต้องเป็นน้องที่อยู่ในบริเวณงานใช่ไหมคะขออภัยด้วยงั้นท่านปลัดจับอีกหนึ่งรางวัลใหม่ค่ะ มาแล้วมาแล้ววันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะเผอิญว่าน้องๆร่วมงานค่อนข้างเยอะจากขออนุญาตให้เฉพาะน้องที่รออยู่เข้ากิจกรรมนะคะที่อยู่กับเราเท่านั้นนะคะ น้องขึ้นต้นด้วย ออ่าง เด็กชายเอกภพหอมนัวน้องฟาร์มค่ะ น้องฟาร์มค่ะมาเลยมาเลย น้องฟาร์ม มาเลยค่ะ น้องมาจากโรงเรียนมารีเนาะมาเข้าร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนอนุบาลของเรานะคะเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ เหลืออีกกี่รางวัลพี่นิงเหลืออีกกี่รางวัลจ๊ะอีกหนึ่งรางวัลเนาะเป็นชิ้นไหนชิ้นไหนอายกโชว์ขาไถใช่ไหม รางวัลสุดท้ายเป็นจักรยานขาไถ จักรยานขาไถสีเขียวนะคะรางวัลสุดท้ายในห่วงนี้ยังไม่หมดยังมีอีกแต่ขออนุญาตพักยกให้เล่นกิจกรรมก่อนนะคะ <coughs> ใครอยากได้ ใครอยากได้ขาไถ ใครอยากได้นอกจากเป็นจักรยานแล้วเขาเรียกว่าเป็นจักรยานเสริมพัฒนาการนะคะ ผู้ชาย น้องขึ้นต้นด้วยปอปลา ชื่อเล่นขึ้นต้นด้วยสอเสือ เด็กชายปิยวัฒน์จันทร์ศรีดาน้องสิงโตค่ะ อยู่ไหมอยู่ไหม ไม่อยู่ใช่ไหม อ๋อลูกของเจ้าหน้าที่เราเองนะคะน้องกลับบ้านแล้วขออนุญาตเก็บให้ท่านปลัดจับอีกหนึ่งรางวัลค่ะ ค่ะจับใหม่ค่ะน้องกลับบ้านแล้ว ก้อยบอกว่าลูกชายลงชื่อทั้ง10ชื่อพี่ยังจับไม่เจอสักชื่อเลยเนี่ย <laughs> แซวเล่นนะคะบอกว่าผมอยากชื่อลูกผมประมาณ10ชื่อทำไมจับไม่โดนสักทีเนี่ย ฉัน บริบาล มาแล้วบริบาลมาแล้ว น้อง ข้าวตังค่ะ อยู่ไหมเด็กหญิงธัญลักษณ์โกยรำค่ะ น้องข้าวตังค่ะ อยู่ไหม เด็กหญิงธัญลักษณ์โกยรำมาแล้วเหมาะกับเขาพอดีเลยนะคะสำหรับบริบาลในการท้าทายวันนี้มาเลย มาแล้วเหมาะเลย วันนี้ปั่นกลับบ้านเลยวันนี้ปั่นกลับบ้านเลยไถขากลับบ้านเราเลยนะคะจักรยานขาไถ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเราพักยกก่อนเนาะ ขอบคุณท่านปลัดเป็นอย่างสูงค่ะ พักยกการมอบรางวัลก่อน